หงายเงิบเด้อ หงายเงิบเด้อ เอาเอาลูกมาบ่ได้บัดนี้ หงายทวนซะ ออกมา ออกมาไหม ออกมาไหมจักโมงลูกสินอนน่ะ หึ เหี่ยวใส่ บ่อนเหี่ยวจะนะน่ะลูกโอ้ยเต็มก้นหมด เว้าอีช่างผู้เดียว หึ เว้าอีช่าง เพ้อเพ้อเพ้อ ไผมาหลินนำกินนี่ <laughs> อีช่าง ไผมาหลินนำกินเอ้ยนัชชาบ่ ฮะ ไปใส่ ไปใส่ลูกอยากไปใส่ หึ นอนลง บ่ อืมกินอะไรก็บ่คักเนาะลูกเนาะ กินอะไรก็บ่คักนมนี่
มันก็เป็นได้
โหนั่นไว้ กี่ไว้ละได้ มันถอยอีก
เป็นแม่นาชาไปน้ำมัน แม่มันถอยมา
เอาซิ่ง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  ยกล้อมานี่
ตายตายตาย
โผล่หัวสั่นหัวงอนไป
มันเห็นแหวนเดี๋ยวมันก็เอาแหวน
โอ้ไวแต่ลูก
ตามตามนะชาถอยมานะชาถอยถอย
เอาตี <laughs> จะตีเจอ งามงามยิ้มงามยิ้มไหมยิ้มงามงามเห็นไหมยิ้มงาม ยิ้มเยอะๆ เห็นไหมยิ้มเยอะๆ
เรา หืม น่ะเนี่ยมันเหยียบขี้แตก อย่าดิเหยียบขี้แตก
อยู่เทิงไปลูกอยู่เทิงไป กุมใส่เดียว ใส่ได้บ่นั่นน่ะใส่ได้ให้ดีเฉยโอ้ เก่งแท้ๆ แม่ยังคิดว่ามันใส่บ่ได้อยู่ โอ้ใส่นั่นนี่ก็ได้อีก